อันบรรเจิดจะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างฝัน เป็นคนรวยไม่ยากหากฝ่าฟันคุณคุณคุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณครับธีรยุทธ์นินพานิชหรือโค้ชไก่นะครับอยู่ในตำแหน่งเกตกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านเศรษฐีทุกๆท่านนะครับวันนี้ในกลุ่มนะครับวันนี้ผมเองนะครับก็ไม่ใช่คนเก่งจากที่ไหนนะครับผมเป็นแค่พ่อค้าในตลาดนัดวันนี้ได้เดินสู่เข้าสู่ธุรกิจตรงนี้ก็ย่อมมีผู้แนะนำนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชหมูประภัสสรน้อยสินนะครับที่เป็นผู้แนะนำตรงของผมนะครับนะครับวันนั้นก็คือที่ไปที่มานะครับผมได้เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าแม่เป็นมะเร็งนะครับไม่เคยรู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเป็นน้องใหม่ในธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ใช่คนเก่งกาจจากที่ไหนนะครับก็เข้ามาเรียนรู้ศึกษานะครับก็ขอบคุณนะครับค่ายอาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาทำให้ผมรู้จักกับธุรกิจ Network Marketing นะครับหลังจากที่ว่าผมได้เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับกับโค้ชหมูนะครับในตัวก่อนนะครับก็เข้ามาก็พอดีเผอิญนะครับมาเจอโค้ชจัมโบ้นะครับนะครับซึ่งคนคนนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าคนคนนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะบอกถึงเรื่องราวนะครับวันนี้โค้ชจัมโบ้นะครับเป็นผู้ปฏิประสาทวิชาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดหรือคุยเรื่องรูปแบบของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ให้ผมฟังนะครับผมรู้สึกประทับใจและผมก็มองเห็นโอกาสนะครับจุดเริ่มต้นก็คือนะครับหลังจากที่ว่าเราได้เจอกับโค้ชจัมโบ้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะครับไม่มีผมในวันนี้แน่นอนถ้าไม่มีท่านในวันนั้นนะครับจุดเริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับหลังจากผมได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับโค้ชจัมโบ้ในรูปแบบของธุรกิจที่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นความจำเป็นของมนุษย์ด้วยเราถึงสนใจและลงมือทำกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอผมเข้าสู่ธุรกิจของ Top Up Tourist นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรและคุณพัฒนาดีไพศาลสรวัตรนะครับด้วยนะครับที่คิดค้นระบบแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ให้เราได้มาใช้ได้มาผลิตเงินกันในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับเพราะวันนี้นะครับในโลกปัจจุบันนะครับในความเป็นจริงในโลกปัจจุบันนี้นะครับเรามองเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับวิกฤตโควิดก็เข้ามานะครับความสะดวกของเราในการที่จะใช้ชีวิตดำรงชีวิตในโลกปัจจุบันส่วนใหญ่ทุกคนหันมาใช้แอปพลิเคชันนะครับแล้วหันมาถือโทรศัพท์มือถือใช้โทรศัพท์มือถือเยอะขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองในยุควิกฤตแบบนี้นะครับเพราะในโลก สี่จุดศูนย์ นะครับอะไรอะไรก็อยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นวันนี้นะครับทุกคนนะครับมีความจำเป็นกับการใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ก็เลยกลายเป็นอวัยวะชิ้นที่สามสิบสามของเราไปแล้วนะครับโดยที่มนุษย์นะครับมนุษย์มีความจำเป็นในการต้องกินต้องใช้ก็อยู่ในปัจจัยสี่ถูกไหมครับแต่ในเมื่ออวัยวะเราเพิ่มมาเป็นชิ้นที่สามสิบสามนะครับโทรศัพท์มันกินอะไรเป็นอาหารครับ ปัจจัยที่ห้าเราเริ่มเกิดขึ้นเมื่อโทรศัพท์มันกินค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรนะครับวันนี้ในระบบ ไอ ที เอส ของเราก็มีนะครับประหยัดค่ารายจ่ายค่าเน็ตค่าโทรให้กับเรานะครับที่สามารถประหยัดได้นะครับบางคนปีนึงเป็น สองหมื่น นะครับบางคนปี สองหมื่น กว่าบางคนปีละเป็นหมื่นหรือปีละ สองสามพัน หรือปีละพันกว่าบาทที่ทำให้คุณประหยัดได้นะครับในแพลตฟอร์มของเราเพราะแพลตฟอร์มของเรานะครับก็เหมือนกับอะไรเปรียบเสมือน Agoda Food Panda Grab นะครับ Shopee Lazada นะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าโลกมันหมุนไปนะครับแต่แอปพลิเคชันเหล่านั้นล้วนเป็นของคนต่างชาติทั้งนั้นแต่วันนี้ครับระบบ ไอ ที เอส ของเรานะครับท่านต้องจำให้ดีนะครับระบบ ไอ ที เอส ของเราวันนี้เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเช่นกันแต่เป็นของคนไทยนะครับวันนี้ท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรได้แบ่งปันให้กับคนรากหญ้าหรือคนนะครับธรรมดานะครับก็สามารถมานะครับมาถือแพลตฟอร์มของเรานะครับมาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันร่วมกันนะครับโดยการที่ท่านเอานะครับแพลตฟอร์มระบบ ไอ ที เอส ของเราตรงนี้ท่านต้องจำนะครับไว้เป็นวิธีการไปทำงานได้ด้วยนะครับก็คือเอาไปจดในรูปแบบของนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม หรือจดทะเบียนสคบนะครับเมื่อวันที่สิบมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับจดในรูปแบบของการขายซอฟต์แวร์เป็นเสร็จนะครับแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ชื่อเต็มๆก็คือ Intelligent Top Up System นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อแพลตฟอร์มเหล่านี้เรามองแล้วว่าวันนี้มีแพลตฟอร์มที่สามารถทำ network ได้ด้วยนะครับเพราะธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับเราทำกันแล้วนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จบ้างตัวผมเองก็เคยทำนะครับก็ขอบคุณที่เก่าที่ให้ความรู้แต่เราก็เดินทางมาไม่ได้ประสบความสำเร็จกับที่เก่าเพราะมันเป็นการลงทุนแบบม้วนกลับนะครับลงทุนแบบม้วนกลับแบบไหนนะครับถ้าเราขายเป็นสินค้าเมื่อสินค้าเราหมดเราจะไปแนะนำคนอื่นเราก็ต้องสั่งสินค้าใหม่มาถูกไหมครับเป็นการม้วนกลับเพื่อเอากำไรมาเก็บแต่ Top Up to Rich ไม่ใช่นะครับเป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับหลังจากท่านหลุดทุนแล้วม้วนเก็บตลอดชาตินะครับแล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วยนะครับแล้วรูปแบบของแพลตฟอร์มวันนี้ผมขอถามทุกคนนิดนึงนะครับว่าทุกคนนะครับไม่ต้องตอบผมนะครับตอบตัวเองในใจว่าถ้าโทรศัพท์ทุกคนหยุดได้ไหมทุกคนหยุดใช้โทรศัพท์ได้ไหมนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นทุกคนหยุดรายจ่ายประจำของทุกคนได้ไหมครับ นะครับในเมื่อทุกคนหยุดรายจ่ายประจำของทุกท่านไม่ได้แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับ เป็นตัวเดียวนะครับที่สามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำของคุณเป็นรายได้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณให้เป็นกิจการได้โดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วสามารถรับรายได้ตามแผนการตลาดสามข้อโดยถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับนี่สิครับแล้วเป็นธุรกิจเดียวในห้าร้อยกว่าบริษัทณปัจจุบันนี้ที่จดทะเบียนสคบทั้งหมดนะครับก็คือห้าร้อยกว่าบริษัทที่จดทะเบียนสคบไว้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเสริมกับความสวยความงามนะครับแล้วก็มีในห้าร้อยกว่าบริษัทนั้นก็มีอยู่หนึ่งบริษัทครับที่จดทะเบียนในรูปแบบการขายแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะครับก็คือบริษัท Top Up To Rich ก็ขอเสียงตบมือให้ท่านประธานเกณฑ์อีกสักครั้งนะครับวันนี้นะครับท่านลองมองดูนะครับเป็นธุรกิจที่ไม่มีคู่แข่งแม้แต่นิดเดียวนะครับในโลกปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไปแข่งกับใครครับเราไม่ต้องไปขายกาแฟแข่งกับใครไม่ต้องไปขายอาหารเสริมแข่งกับใครนะครับวันนี้นะครับแล้วเป็นธุรกิจที่โอ้โหผมบอกให้เลยนะครับในอนาคตนะครับทุกท่านต้องหันมามองแพลตฟอร์มแน่นอนเพราะวันนี้ทำไมครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะครับส่งเงินให้กับประชาชนในรูปแบบของเงินดิจิตอลหลายๆคนนะครับผมรู้ครับเราหลายๆคนก็มีแอปกระเป๋าตังค์นะครับใครที่มีแอปกระเป๋าตังค์บ้างครับ <laughs> นะครับในวันนี้นะครับคือการใช้แอปกระเป๋าตังค์ก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ในรูปแบบแอปพลิเคชันเหมือนของเราเช่นกันสามารถทำธุรกรรมทางการเงินนะครับโดยการจ่ายซื้อของได้เช่นกันแต่เป็นการแชร์คนละครึ่งระหว่างเรากับรัฐบาลถูกไหมครับรัฐบาลแจกให้เราวันนี้คุณมองเห็นไหมครับรัฐบาลกำลังกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เหมือนกันนะครับเพราะถ้ารัฐบาลแจกเงินในรูปแบบนี้แสดงว่าอนาคตต่อไปนะครับทุกท่านถ้ามันไม่มีเงินสดไม่มีเหรียญนะครับไม่ผลิตธนบัตรไม่ผลิตกระสาบนี่ทุกท่านต้องโหลดแอปกระเป๋าตังค์มาใช้เพราะแอปกระเป๋าตังค์ของรัฐบาลลิงกับกรุงไทยนะครับท่านเห็นไหมครับวันนี้ครับอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนนะครับยิ่งเจอวิกฤตโควิดก็อีกนะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากๆได้มาเจอกับ Top Up To Rich นะครับได้มาเจอแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้วก็หลายๆท่านในห้องนี้ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีมากๆนะที่ได้มาเจอแพลตฟอร์ม
เดี๋ยวนะ
ไอที
เดี๋ยวรู้ไปกันแล้วนะ
เอสตัวนี้เพราะแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ตัวนี้จะทำให้ท่านร่ำรวยมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับวันนี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับที่เป็นองค์ประกอบชี้ทางให้ผมลงมือทำกับ Top Up To Rich ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแต่สิ่งสำคัญที่จุดเริ่มต้นที่เราจะทำธุรกิจตรงนี้นะครับ
เหรอ อ๋อของ
มานะครับเราต้องนะครับต้องเสียเวลานะครับเราต้องเสียเวลานิดนึงเสียเวลาเพื่อประหยัดเวลา ให้รู้จริงไม่ใช่แค่รู้จักนะครับ อ่าเมื่อกี้พ่อปู่ก็ได้บอกแล้วครับว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับรูปแบบแอปพลิเคชันต่างๆนะครับและวันนี้สิ่งที่สำคัญหลายๆคนบอกว่า
ไม่หมด
หาคนไม่ได้ ไม่รู้จะไปชวนใครนะครับก็ให้ท่านหันไปมองนะครับฝากจากตรงนี้นิดนึงขอดึงคำของท่านด็อกเตอร์มานิดนึงนะครับบางคนบอกไม่รู้จะไปหาใครให้ท่านเดินไปที่เสาไฟฟ้าครับให้ท่านไปคุยกับเสาไฟฟ้า อันนี้ต้องขอบคุณด็อกเตอร์นะครับ <laughs> ที่ให้แนวคิดตรงนี้มาทำไมผมถึงพูดว่าให้ท่านเดินไปที่เสาไฟฟ้าครับท่านสังเกตไหมครับเสาไฟฟ้าแต่ละต้นจะมีเบอร์โทรศัพท์ถูกไหมครับวันนี้เบอร์โทรศัพท์ที่เสาไฟฟ้าแต่ละต้นท่านคิดว่าจะเป็นลูกจ้างเขาไหมครับที่ติด ส่วนใหญ่จะเป็นรถดูดซ่วมมั่งรับเหมาก่อสร้างรับขนของ เบอร์โทรเหล่านั้นคือผู้ประกอบการทั้งนั้นนะครับเป็นเจ้าของกิจการทั้งนั้นนะครับและวันนี้โทรศัพท์เราโทรฟรีเราไป ไปกดเบอร์โทรหาใครเราก็ลองโทรดูครับหรือว่าเราลองกดเบอร์แล้วก็เมมเบอร์ไว้เผื่อไลน์ขึ้นแล้วเราส่งข้อมูลถ้าเขามีการ feedback กลับมาเราก็ค่อยคุยต่อนะครับแต่วันนี้เราต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อนนะครับเพราะในส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับสามารถช่วยท่านได้นะครับอีกทางหนึ่งนะครับแล้ววิธีการอีกอย่างหนึ่งท่านตั้งแต่เล็กจนโตท่านไม่รู้จักใครบ้างเลยนะครับวันนี้โดยการเปรียบเทียบลองฟังดีๆนะครับเปรียบเทียบคนธรรมดาที่ใช้ค่าโทรศัพท์เดือนละสี่ร้อยนะครับปีละ สี่พันแปดร้อย นะครับคนธรรมดานะครับใช้เดือนละประมาณสี่ร้อยปีละ สี่พันแปดร้อย ท่านคิดว่าเขาเคยได้คืนไหมครับ อ่านะครับแล้วบุคคลทำงานอีกนะครับเฉลี่ยอยู่แล้วใช้เดือนละห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับตกปีหนึ่งถึง หกพัน หรือ เก้าพันหกร้อย ต่อปีที่เขาไม่เคยได้คืนนะครับกลุ่มคนทำงานเนาะ แล้วกลุ่มนักธุรกิจนะครับกลุ่มนักธุรกิจที่ใช้ค่าโทรศัพท์เดือนละพันถึงเดือนละ สองพัน ปีปีหนึ่งเขาเสียกับค่าโทรศัพท์ที่ไม่เคยได้คืนไปปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน ครับ ท่านลองเอาไซส์ธุรกิจนะครับไซส์ธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตสามารถโอนเป็นมรดกได้สามารถสร้างแพลตฟอร์มให้มีมูลค่าเหมือนที่ดินสามารถแบ่งขายได้ครับลองมาบวกกับโปรรายปีที่จ่ายปีต่อปีแล้วบวกค่าจัดส่งเข้าไปว่ายอดสุทธิรวมแล้วเท่าไหร่นะครับเมื่อไซส์ S ก็สร้างรายได้ตั้งแต่วันละร้อยถึงวันละ ห้าพัน แล้วครับ สามพัน กว่าบาทเองครับยอดรวมนะครับสร้างรายได้วันละร้อยถึงวันละ ห้าพัน นะครับไซส์ M ก็เหมือนกันบวกไซส์ธุรกิจบวกค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับก็สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่วันละร้อยถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเห็นไหมครับเปรียบเทียบอย่างนี้ให้เขาดูนะครับไซส์ L ลงทุนที่ เจ็ดพัน ไอ้ เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเขาได้วันละ หนึ่งร้อยถึงวันละ สามหมื่นห้าพัน ครับต่อวันเลยทีเดียวนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทนะครับแล้วสามารถสร้างรายได้ให้เขาวันละหนึ่งร้อยถึงวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่คือการวิธีวิเคราะห์การหาคนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านต้อง
ไปนอน
เรียนรู้เรื่องการอะไรครับ
ตรงนั้นอ่ะ
การฝึกคุย virtual นะครับลองฝึกคุย virtual แล้วลองจำลองฝึกคุยแผนคุย virtual นะครับ แล้วก็ลองฝึกฝึกฝนนะครับคุยซ้ำๆคุยเรื่องเดิมๆแต่คุยกับคนใหม่ๆนะครับวันนี้นะครับลองเอาแนวคิดนี้ไปลองทำกันดูนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะครับตอนนี้สามารถเข้าไปได้ได้ที่ YouTube นะครับผมก็พอจะทำไว้บ้างอาจจะ ไม่สวยงามเหมือนคนอื่นเนาะแต่ว่าก็อัดหน้าจอรูปแบบการใช้แอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ไว้ใน YouTube นะครับหลายๆวิธีการไม่ว่าจะเป็นการโอนการเบิกเงินการเติมเงินมือถือการรักษาสิทธิ์การนำร้านค้าเข้าสู่ระบบแล้วมีอีกหลายๆคลิปครับให้พิมพ์ไว้ว่า โค้ชไก่ T สอง อาร์ ใน YouTube นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเพราะตอนนี้ในใต้ YouTube ของผมทั้งหมดนะครับไม่มีเบอร์โทรผมเหลือแต่ผมจะเปลี่ยนหน้าปกที่มีเบอร์โทรติดอยู่บ้างนะครับหน้าปกที่เป็นรูปโชว์ในหน้า YouTube นะครับเพราะรายละเอียดข้างล่างไม่มีนะครับแต่รายละเอียดข้างล่างผมได้เขียนไซต์ธุรกิจบวกกับซิมรายปีไว้ให้ในคำอธิบายด้านล่างแต่ไม่มีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อผมได้นะครับผมปล่อยให้เป็นสาธารณะและเป็นกลางให้ทุกคนเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ท่านลองเอาไปนำนำตรงนี้ไปใช้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้นะครับลองเข้าไปดูนะครับให้พิมพ์ว่าโค้ชไก่ T สอง อาร์ แล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อผมจะลงคลิปนะครับเพราะช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดผมอาจจะพอมีเวลาว่างและอาจจะได้ทำคลิปลงคลิปใหม่ๆไปนะครับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับวันนี้สิ่งที่ผมมองเห็นตรงนี้ก็คืออนาคตกำลังจะเปลี่ยนนะครับแล้วโลกต่อไปในยุค สี่จุดศูนย์ มันจะเข้า ห้าจุดศูนย์ นี่ต่อไปโลกมันจะหมุนไปไกลแล้วเราจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือเป็นหลักแน่นอนเพราะวันนี้แอปพลิเคชันมามีบทบาทในชีวิตทุกคนแล้วนะครับวันนี้ก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับว่าให้ตั้งใจเรียนรู้นะครับตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนแก้ปัญหาแล้วลงมือทำกับมันจริงๆจังๆนะครับ และวันนี้ก่อนจะลานะครับก็ขอฝากไว้ว่านะครับความสำเร็จไม่มีใครแบกมาขาย คนมากมายล้วนต้องมีความมุ่งมั่นไม่มีใครชนะได้โดยไม่ฝ่าฟันสู้เท่านั้นแล้วฝันจะเป็นจริงครับสวัสดีครับ